สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองที่น่าสนใจมาพูดคุยกันนะครับในคดีนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ต่อสัญญาจ้างพนักงานจ้างตามภารกิจแต่เปลี่ยนเป็นการจ้างเหมาบริการแทนสามารถกระทำได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองในเรื่องนี้กันนะครับ ในเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยทำงานเป็นพนักงานจ้างตามภารกิจตำแหน่งพนักงานเก็บขยะสังกัดเทศบาลแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีการต่อสัญญาจ้างเรื่อยมากระทั่งสิ้นสุดสัญญาจ้างฉบับล่าสุดเทศบาลดังกล่าวเนี่ยแจ้งไม่ต่อสัญญาจ้างให้กับผู้ฟ้องคดีและได้มีการประเมินผลปฏิบัติงานของผู้ฟ้องคดีในระดับต่ำ ทำให้ไม่ได้รับประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษหรือเงินโบนัสอันเป็นมูลเหตุที่ทำให้เกิดข้อพิพาทในคดีในคดีนี้ขึ้นนะครับ รายละเอียดของคดีก็มีอยู่ว่า ผู้ฟ้องคดีได้รับการต่อสัญญาจ้างมีกำหนดสองปีเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และสิ้นสุดในวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่เมื่อสิ้นสุดสัญญาจ้างแล้วเนี่ยเทศบาลไม่ต่อสัญญาจ้างให้ผู้ฟ้องคดีแต่ได้เปลี่ยนเป็นการจ้างเหมาในภารกิจดังกล่าวแทนซึ่งผู้ฟ้องคดีเห็นว่าตนเองเนี่ยมีผลการประเมินการปฏิบัติงานไม่ต่ำกว่าระดับดีเนี่ยมาโดยตลอดจนกระทั่งการประเมินในระหว่างวันที่หนึ่งเมษายนห้าเจ็ด ถึงวันที่สามสิบกันยายนห้าเจ็ดเนี่ยนายกเทศมนตรีได้ประเมินให้ผู้ฟ้องคดีอยู่ในระดับต้องปรับปรุงและไม่ต่อสัญญาจ้างอันมีลักษณะเป็นการกลั่นแกล้งผู้ฟ้องคดีและหากผู้ฟ้องคดีตกลงเป็นลูกจ้างเหมา บริการก็จะได้รับเงินเดือนเนี่ยน้อยลงการไม่ต่อสัญญาจ้างย่อมไม่เป็นธรรมกับผู้ฟ้องคดีจึงได้นำคดีเนี่ยมาฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้เทศบาลต่อสัญญาจ้างหากไม่สามารถต่อสัญญาได้ให้ชดใช้ค่าเสียหายพร้อมทั้งจ่ายโบนัสตามสิทธิ์ของตนด้วย คดีจึงมีประเด็นปัญหาที่น่าสนใจนะครับว่าการที่เทศบาลโดยนายกเทศมนตรีไม่ต่อสัญญาจ้างให้กับผู้ฟ้องคดีชอบด้วยกฎหมายและข้อสัญญาหรือไม่และเทศบาลจะต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีหรือไม่เพียงใด ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่าสัญญาจ้างพิพาทมีลักษณะที่คู่สัญญาฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองที่มีอำนาจและหน้าที่ในการจัดระบบการบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นได้ตกลงทำสัญญาจ้างผู้ฟ้องคดีเป็นพนักงานเก็บขยะ จึงเป็นสัญญาที่ให้ผู้ฟ้องคดีนะเข้าร่วมหรือสนับสนุนการดำเนินงานจัดทำบริการสาธารณะของเทศบาลโดยตรง อันมีลักษณะเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กรณีจึงเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองที่อยู่ในอำนาจการพิจารณาของศาลปกครองนะครับ โดยสัญญาจ้างที่พิพาทเป็นสัญญาจ้างแรงงานที่มีกำหนดระยะเวลาแน่นอน เมื่อครบกำหนดแล้วเนี่ยสัญญาจ้างดังกล่าวจึงสิ้นสุดลงตามข้อกำหนดในประกาศคณะกรรมการพนักงานเทศบาลเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับพนักงานจ้างและตามข้อกำหนดในสัญญา ประกอบกับไม่มีกฎหมายหรือข้อกำหนดใดในสัญญาที่ให้ต้องทำการต่อสัญญาจ้าง ฉะนั้นเนี่ย การที่เทศบาลจะทำสัญญาจ้างผู้ฟ้องคดีต่อไปหรือไม่ จึงเป็นดุลพินิจของเทศบาล ที่จะดำเนินการตามความเหมาะสมแก่การบริหารงานบุคคลภายในของเทศบาลนะครับ แม้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยจะอ้างว่ามีผลการประเมินในระดับดีมาโดยตลอด ซึ่งการประเมินผลการปฏิบัติงานเป็นเพียงเครื่องมือในการบริหารงานภายในฝ่ายปกครอง เพื่อตรวจสอบว่าการปฏิบัติงานเนี่ยเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่ มิได้ผูกพันที่จะต้องต่อสัญญาจ้าง ส่วนหนึ่งหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่กำหนดแนวปฏิบัติว่าหากลักษณะงานที่พนักงานจ้างผู้นั้นปฏิบัติอยู่ยังมีความจำเป็นและเป็นภารกิจที่จะต้องดำเนินการ การสรรหาบุคคลมาปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวให้พิจารณาพนักงานจ้างคนเดิมซึ่งมีผลการประเมินเฉลี่ยย้อนหลังสองปีไม่ต่ำกว่าระดับดีก็ตาม ก็ถือเป็นเพียงแนวปฏิบัติ ซึ่งการจะพิจารณาต่อสัญญาจ้างยังต้องคำนึงถึงการบริหารงานบุคคลภายในของเทศบาลให้สอดคล้องกับการเงินการคลังและงบประมาณของเทศบาลควบคู่กันไปด้วย เมื่อเทศบาลเนี่ยได้สอบถาม ไปยังผู้ฟ้องคดีว่าประสงค์จะ ทำสัญญาจ้างเหมาบริการหรือไม่ ผู้ฟ้องคดีไม่ยินยอมเนื่องจากรายรับต่อเดือนเนี่ยน้อยลง เทศบาลจึงได้ดำเนินการจ้างเหมาบริการในภารกิจดังกล่าวแทน การทำสัญญาจ้างพนักงานจ้างเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายด้านบุคลากร ดังนั้นการไม่ต่อสัญญาจ้างผู้ฟ้องคดีจึงมิใช่การใช้ดุลพินิจโดยมิชอบ ผู้ฟ้องคดีจึงไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าเสียหาย อีกทั้งปรากฏข้อเท็จจริงว่า ผู้ฟ้องคดีเนี่ยถูกร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่หลายครั้ง ทำให้การประเมินครั้งท้ายครั้งสุดท้ายอยู่ในระดับที่ต้องปรับปรุง กรณีจึงไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะได้รับโบนัสพิพากษายกฟ้องนะครับ นี่เป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อบสองศูนย์หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ คำพิพากษาในคดีดังกล่าวนะครับเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับการต่อสัญญาจ้างพนักงานกรณีสัญญาจ้างที่มีกำหนดระยะเวลาแน่นอนและไม่มีข้อกำหนดใดในสัญญาที่ให้ต้องทำการต่อสัญญาจ้างนะครับฉะนั้นเนี่ย เมื่อครบกำหนดแล้วสัญญาจ้างย่อมสิ้นสุดลงและเป็นดุลพินิจของหน่วยงานที่จะดำเนินการตามความเหมาะสม ในการบริหารงานบุคคลภายในประกอบกับการเงินประกอบกับการเงินการคลังและงบประมาณของหน่วยงาน ซึ่งในคดีดังกล่าวนะครับก็จะเห็นได้ว่าหน่วยงานเนี่ยไม่ได้ว่าจ้างพนักงานคนใหม่มาแทนในตำแหน่งของผู้ฟ้องคดี หากแต่ได้ปรับเปลี่ยนไปเป็นการจ้างเหมาบริการแทนเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายด้านบุคลากร และมิได้ทำให้ภารกิจดังกล่าวต้องหยุดชะงักจึงถือเป็นการใช้ดุลพินิจที่ชอบแล้วนะครับนี่ก็เป็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครองนะครับศาลก็พิพากษายกฟ้องแนวคำพิพากษาที่อบสองศูนย์หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นเองนะครับ